ตามมาจากสมุทรปราการ
อ๋อครับผม มาพักจะขึ้นเหรอครับ มาพักจะขึ้นเหรอครับ
มาเมื่อคืนนะครับ
อ๋อครับ
บริพลจะมางานอยู่ว่าปี
อ๋อครับผมครับ
12เดี๋ยวจะไปหาอยู่บางบอนผมอยู่บางบอน
อ๋ออยู่บางบอครับ
ครับ บางบอนสมุทรปราการ
ตอนนี้อยู่ที่โรงแรม The Boss Green นะครับทุกท่าน มายกเสาคำคุณยกเสาเอาใช่ลั่นมาลองเดอร์คาเฟ่นะครับ ของโรงแรมหลังโรงแรม The Boss Green <laughs>
เดี๋ยว
ยกเสาเรียบร้อยแล้วก็ คุณยายคุณย่าเพิ่นก็รับประทานอาหารเป็นประเพณีครับ คำคูณให้ ลาบหมู <laughs> แม่นิ่ม แม่นิ่มคลิปเลี้ยวเด้นี่ <laughs> ผมก็เบิ่งแม่อยู่ตลอดเด้ฝนตก4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็เบิ่ง แม่แตน คุณยายพีท ยายใบ ครับ ปลาดปลาดคือนอนหมู่บ่ ลาดเพิ่นเลย ยายถวดยายสวนยายสายป้าไพ่ครับนี่แม่เมฆ แม่บุ๋ม <laughs> ต้นนี้ยังคือสวยแต่นี่ไหม ไม่เขาจะกินลาบหมู พี่นิวมาเป็นผู้สื่อข่าวให้หน่อย ทำข่าวโรงแรม The Boss Green อันนี้อะไรนี่
มอลลี่ไง มอลลี่มอลลี่ มีแฟนคลับ เข้ามานะครับผม นี่บรรยากาศ น้องแอนนะครับมาทีหลังขับรถตามมา ข้าวเช้าครับข้าวเช้า <laughs> ตอนนี้ ก็จะมีแฟนคลับที่เข้ามาใช้บริการที่โรงแรมมาขอถ่ายภาพกับพี่บอยนะครับ บอสใหญ่ บอสใหญ่ <laughs> ไม่เป็นไรไม่ได้กินเยอะ เอ้า ข้าวเช้าครับข้าวเช้า ยายเจ้ากินไป ไหนว่าหิวข้าวกินข้าวไป อ๋อ <laughs> ก็จะมีบรรดาพวกผู้ใหญ่ในบ้านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ในบ้านนะครับวันนี้มาร่วม พิธี ลงเสาเอกนะครับผมเสาเอกเสาโท กับ โครงการ The Boss Cafe ยังไม่แน่ใจว่าพี่บอยใช้ชื่ออะไรนะครับว่าแต่ว่าเป็นคาเฟ่ครับมีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มกาแฟบริการสำหรับผู้ที่มาใช้บริการที่โรงแรมแล้วก็สำหรับลูกค้าจากภายนอกก็มาใช้บริการได้นะครับผม วันนี้ห้องพัก พี่โอห้องพักเต็มไหมครับวันนี้ไม่เต็มเนาะพี่โอห้องพักเต็มไหม วันนี้ห้องพักไม่เต็มนะครับ ยังสามารถ walk in เข้ามา ได้นะครับหรือว่าจอง ผ่านแอปโรงแรมเข้ามาได้นะครับ เดินเลยเดินเลย หมู ยายเชื่อแล้วว่าเจ้าหิวอีหลีไปว่าได้ว่ามันเช้าไป นี่นะครับลาบหมู มาเด้อครับมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ นี่ครับ นี่เด้อ นี่นะครับ นี่ น้องแฝดยังไม่มาครับผมมาตอนเย็น
แห้งคือบ่โจกเอาไหม มันก็บ่โจกอันเขาไหมหน้าไหมแห้ง
นี่
แห้ง
น้องเพชรครับผม
มาเลยขอเทียบพื้นที่ไว้รับมือแล้ว
นี่นะครับ อันนี้คือบรรยากาศยามเช้าครับ ก็เมื่อเช้าก็จะมีการไหว้ศาลพระพรหมที่บ้าน ไหว้ศาลหลักบ้าน แล้วก็ได้มาทำพิธียกเสาเอกเสาโทที่โรงแรมนะครับ เดอะบอสคาเฟ่จะตั้งอยู่ ที่บริเวณโรงแรมเดอะบอสกรีนเลยนะครับ จะเป็นส่วนในของบริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มสำหรับผู้ที่เข้าพักโรงแรมแล้วก็ สำหรับลูกค้า ที่ต้องการดื่ม กาแฟ ขอโทษครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวนิ้วขออนุญาต ลงไลฟ์ไว้เท่านี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ได้มาถ่ายให้รับชมในการบรรยากาศของไทยบ้านโนนสะแบงนะครับ ที่มาร่วมกัน ช่วยในพิธีวันนี้นะครับ